กราบสวัสดี FC ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อสอในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 68 นะคะพี่น้อง พ่อสอกะวังหนึ่งหันกะขึ้นแต้มนะคะ ให้ 27 ออก 37 นะคะพี่น้อง งวดนี้พ่อสอว่านกมาฮ้องบอกพะนะพี่น้อง นกมาฮ้องบอกสองตัวหางเดียวพี่น้อง จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสอ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย เลขวังหันเสียดายเนาะ ให้เทิง 83 38 72 27
แม่น
โอ้ย ไปออก 37 พะนะ เลขออก 37 แล้วก็ 54 54 นี่บ่งามเนาะ แม่นบ่ เลขบ่งาม 54 นะ
บ่งาม
จนบ่ซื้อพุ้นละ เลขทะเบียนรถบ่ซื้อเลย ซื้อแต่ 52 พ่อบ้านฝันเกี่ยวนะ เออ เป็นจั่งใดพ่ออยู่ผู้เดียว
ก็อยู่ไปจั่งซี้แหละ ก็มันก็ธรรมดาแหละ ก็เหงา
เหงาเหงา
แม่น
คิดฮอดก็โทรหากันเอา
แม่น มีแต่เขาโทรมา เจ้าของโทรบ่เป็น
ติ
มีแต่เขาเอาโทรมา
พ่อโทรบ่เป็น
เรียกว่าไงนะ เล่นโทรศัพท์บ่เป็น
ติ
แต่อันโทรศัพท์โบราณสิเป็นอยู่
อ๋อ ค่ะ
ที่กด กด กด บ่ต้องมีภาพ
อันนี้เฮา เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้ว
แม่น
มันก็
จักสิกดตัวใด เล่นตัวใด สีตัวใด ล็อกตัวใดบ่รู้
จ้า มีแต่รับอย่างเดียว
มีแต่รับ
เพิ่นโทรมา
โทรไปบ่โทรดอก
เออ เพิ่นโทรมาดูบ่
ก็ลงมาเรื่อยๆ อยู่
ค่ะ
ถามว่าหนาวบ่ เป็นจั่งใดทางบ้าน
เออ
หนาว กำลังสิเริ่มหนาว เป็นไดหลานน้อย หยังก็ถามไปนะ
จ้ะ อยู่ดีสำบายตัวเพิ่นน้อยๆ ที่บอกเลข
สบาย เออ อยู่ดีสำบายอยู่
บางหนึ่งหันบ่บอกเด้เนาะ
เอา บางหนึ่งก็ให้เขียนนั่นให้เด้อ
โอ้ มันเขียนเนาะ มันเขียน เออ มันเลย มันว่าเป็น 72 เนาะ
เขียน 21 เอ้ย 275
เออ มันได้ไปออก 37 เออ เออ แม่น มันขึ้นแต้มหนึ่ง
แม่น
เลขหลานก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่เด้ล่ะ
ใกล้เคียง
งวดนี้บ่ เขาบ่มีอิหยังมาบ่ บ่ได้บอกบ่
บ่ บ่ได้ว่าจั่งใด เพราะว่าคุยกันแล้ว คันมีหยังให้โทรมาเด้อ
ค่ะ
ก็แสดงว่าบ่ได้มีหยังล่ะ
บ่มีหยัง
บ่ได้มีหยัง แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ฝัน
ติ
อันนี้นกมาบอก
เอา พอจั่งใด อยู่จั่งใดขึ้นได้มันนกมาบอก
นกมานี่ล่ะ ว่า นี่ล่ะ อยู่เคยมันอยู่น่ะ มันก็มาบอกว่า 49
เอ้า มันฮ้องติพ่อหรือจั่งใด
ฮ้อง มาสองตัวฮ้อง49
มาสองตัว
ยืนเฮี้ยงกันหยอกกันตามภาษาภาษานกตามภาษา
อ๋อแต่กี้มันก็บ่แม่นแต่กี้ก็บอกถูกอยู่บ่แม่นติ
แม่นตะกี้ก็บอกถือ
บอกยายเนาะยายจอยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ได้ลงอยู่แต่กี้เนาะ
บัดนี้มาสองตัวผู้เจ้าของก็เลยตี249
อืม
แม่นบ่
มันฮ้องจั่งใดพ่อมันฮ้อง
แล้วก็49 49ตามเสียงนกน่ะฟังจังไดก็49
ติ อ๋อ อ๋ออืม
มาจังซั่นก็เลยเอาสองใส่เนาะมาสองตัว
จ้า
249
มันคือมันเว้ากันนี่บ่
ทั้งเว้าทั้งหยอกกันไปละ
อืม
เขามาคู่หนึ่ง
มีแต่ว่า49 49ว่าจั่งซี้บ่ตัวที่บอกนั่นคือ49
แม่น
มันฮ้องโดนบ่พ่อ
ก็ฮ้องสองเที่ยสามเที่ยนี่ล่ะ
อืม
พอเจ้าของฟังได้คราวเดียวเขาก็บินหนี
สิแม่นตรงนกตัวที่เคยมาบอกยายจอยเนาะ
จักเราก็จำบ่ได้
สิแม่นตัวนั้นบ่เพิ่นว่ามันเป็นนกมันเป็นนกหยังพ่อนกเอี้ยงหรือนกหยัง
มันเป็นนกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยง
นกเอี้ยงอ๋อ
เป็นนกเอี้ยงแดง
มันเว้าอยู่แล้วนกเอี้ยงเนาะนกให้โชคตัวนี้พ่ออยู่ผู้เดียวพ่ออันเขามันสิว่าพ่อเหงามันเลยมาบอกบ่
ยังอ่ะ
<laughs> มาเว้าเป็นหมู่บ่
แล้วตัดด้วยจะได้ตัวใดแน่ ว่า
49แล้วก็24 49นี่มันบอกปะอยู่แล้วเนาะคือมันฮ้องบอก24 29
อันนี้ฝันนกบอกโอ้ยบ่ได้ฝันตัวฝันมันอยู่พี่บัดนี้
ตัดได้ ค่ะ
ตัวฝันว่าคนอยู่บ้านนี่ล่ะเลขบ้านเขาก็44เนาะเลขออกสัญจรเดียว
ค่ะเลขสัญจรเด้ว่าได้ยินว่าสัญจร
เลขบ้านก็44เขียน44ลงให้นำนะ
อันนี้ฝันเกี่ยวกับเขาเจ้าจั่งใดนี่
บ้านเนาะเพราะว่าเขาเจ้ามาเล่นน้ำมาหยอก ลูกเขาเราว่ามาหยอกเล่นคือจังเพื่อนนะแต่ว่าบ่แม่นเพื่อนมันเป็นหลาน มันหยอกแห้งโพด
เด็กน้อยบ่
เด็กน้อยวัยรุ่น
พ่อฝันเนาะ
หยอกไปหยอกมาพัด ไปเห็นเบอร์รถเพิ่นบัดน่ะ เลข 67
เลขรถป่ะ
67
เลขงามตัวพ่อนี่ 67 67 นี่ก็ดี
เลขงาม
เลขงามซั่นดอก ตามมาหลายงวดแล้ว บ่ออก <laughs> เลยว่าเลขงาม
นี่ละ ความฝันน่ะ
ฝันว่าเขามาหยอกว่าติ หยอกแฮงโพดว่าติ
โอ้ย จนได้ว่าอะไรหยอกแฮงนะเด็กน้อย มันคนละรุ่นนะ
เออ อายุเขาคิดว่า
ก็ 30 นี่ล่ะ ประมาณ 30 กว่า 30 แล้วบ่รู้ ถ้าคันฝันลักษณะนี้มันสิบ่ออกอายุ
บ่ออกอายุ
มันบ่แม่นคนตาย อันนี้จักหน่อยมันสิออกเลขบ้าน
จ้ะ ลัทธิ 44 พ่อ ลัทธิ
ออกสัญจรก็น่าสิเบิ้ลได้ล่ะ
แม่นอยู่ บ่เบิ้ลก็หามล่ะ เขาว่า
คันหามก็เอา 010 ไป เพราะว่าเลขปอกไก่นี่ไล่หนีก็บ่หนี จังได๋ก็เวียนมา เอาหนังกะติกยิงก็บ่หนี
คันหามคือ 010
แม่น
กันไว้เนาะนี่เนาะ
กัน อันนี้เรียกกัน
มันเป็นไก่มาให้โชคบ่พ่อ
เออ
โอ้
เอาปอกขามันให้มันยืนขาเดียว เพราะว่ามันเจ็บขา เอาหนังกะติกยิงก็บ่ไป ไล่จังได๋ก็บ่ไป มาวนอยู่นี่ ก็เลยเอาซุ่มครอบแล้วก็ไปแกะเบิ่งขา ปอกขาน่ะมัน 010
เอา มีฮอดปอกขา ปอกขา 010 เอาพี่น้องเบิ่งแหน่
นี่แล้ว
ไก่มาให้โชคพ่อเด้อค่ะ เบิ่งพี่น้อง อยู่ในซุ่มนี่ นี่ พ่อว่าไล่จังไดก็บ่หนีพะนะ หรือว่ามันจะมาให้โชคพ่อ แล้วก็มีปอกขามานำว่าติพ่อ
เออ
โอ้ กะอยู่ซื่อๆ มันกะมาว่าติพ่อ
มาเอง
มาเองเลยแม่นบ่
ไล่ก็บ่ไป
ยิงหนังสติกใส่ก็บ่ไป
หนังกะติกบ่ใส่ลูกดอก แต่ว่ายิง
ยิง
ฟังเสียง
ทาบ
แต่บ่ไปคือเก่า
ก็เลยขังเลี้ยงไว้ซะว่าติ
เออ ก็เลยก็เจียเหงื่อ เจียเหงื่อแล้วเจ็บขายืนขาเดียว ก็เลยแกะปอกขาออก
ค่ะ
ปอกขาสีเหลือง
ปอกขาสีเหลือง ก็เลยเห็นว่าติ ในปอกขา
แม่น เลขอยู่ในปอกขาน่ะ
เออ
010
เลยว่ามันสิมาให้โชคเท่าแล้วเนาะ
แม่น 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 คือ
เอา จังใดคือมีปอกขาวะ
จักเป็นจังใดบุน่ะ หนีมาได้จังใดบุ
หนีมาจังใดเนาะ
เนาะ ก็สิหนีตายมา หมาสิไล่มา จังใด
แต่กี้สิมีคนเลี้ยงเพิ่นอยู่ดอกเดียวเบิ่ง เออ ก็เลย 010 คาเทียให้โชคเนาะพ่อเนาะ
แม่น
คาเทียมันมาให้โชคแปลกๆ ว่าติ อ้าว บัดนี้ความฝันพ่อกะคือฝันเกี่ยวกับเด็กน้อยมาหยอก หยอกแฮงๆ เนาะ
แม่น แม่น
ก็เลยว่าเลขคาเทียออกเลขบ้านเขา เพราะว่ามันเคยเป็นจั่งซั้นเนาะของพ่อนี่ ก็เลยให้เลขบ้าน 44 กับ 67 เลขรถเขาแม่นบ่ แม่น พ่อเหลียวเห็นแม่นบ่
แม่น
เหลียวเห็นเลขรถเขา 67 พี่น้อง แล้วก็นกมาฮ้องเนาะค่ะพี่น้อง นกฮ้องบอกพ่อ 49 พะนะ พ่อนั่งอยู่คนเดียวนะคะ แม่บ้านเพิ่นก็ลงกรุงเทพฯ แล้วเด้อพี่น้อง อ้าว กะพ่อก็เลยว่านกมาสองตัว ก็เลยเอา 2 ใส่ เลยเป็น 249 เด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณพ่อนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ
ครับ ครับ
ก็ขอสรุปเลขพ่อเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องขอสรุปหวย พ.ศ. นะคะ โทรศัพท์ดิ้นออกค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ดีดออก โทรศัพท์ฮ้อนนะคะพี่น้อง กะ พ.ศ. นกฮ้องบอกนะคะพี่น้อง แปลกประหลาดค่ะ นกฮ้องบอก 49 นะคะพี่น้อง แล้วก็ พ.ศ. ก็ฝันนะคะ ฝันว่าเด็กน้อยมาหยอกแฮงๆ คันฝันแบบนี้ เพิ่นว่ามักจะออกเลขบ้านนะคะ เลขบ้านเขาก็คือ 44 นะคะ เดี๋ยวไปเห็นเลขรถ ทะเบียนรถเขาก็คือ 67 ค่ะพี่น้อง ส่วน 010 นี่ ไก่นะคะ ไก่มาอยู่นำพ่อ ไล่จั่งใดก็บ่หนี ไก่จั่งใดจั่งมีปอกขาว่าซั่น แกะปอกขาออกมาเบิ่ง เห็นเลข 010 อยู่ปอกขานะคะพี่น้อง พ่อก็เลยเน้น 49 นะคะพี่น้อง นกฮ้องบอก 49 พ่อก็เลยเติม 2 ใส่ เพราะว่านกมาสองโตค่ะพี่น้อง โชคโชคหมานหมานนำ พ.ศ. ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 68 นะคะ ฝากเป็นแค่แนวทางนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ